วันนี้มัดจะพามา เที่ยววัดไทยนะคะ หรือชื่อเต็มว่าวัดศรีนครินทรวรารามค่ะ วัดไทยในสวิตก็มีหลายที่นะคะ แต่ที่มัดมาบ่อยก็คือที่วัดศรีค่ะ หน้าบริเวณวัดก็จะมีดอกไม้ร่มรื่นนะคะ แล้วก็เห็นโบสถ์ของวัดแต่ไกลเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูจากข้างนอกนะคะ ดูจากข้างนอกเหมือนวัดเล็กนะคะ แต่ว่าวัด มีศาลากิจกรรมอยู่ด้านล่างค่ะ เป็นห้องใต้ดินลงไปนะคะ บริเวณภายในหน้าโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นที่วางบรรจุอัฐิของคนที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ จะเป็นชาวไทยหรือต่างชาตินะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธ หรือว่า อยากจะมาอยู่ในวัดตอนช่วงที่เราเสียเขาเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ ก็จะได้อยู่อย่างสงบนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณห้องกิจกรรมค่ะ สำหรับเด็กนักเอ่อเด็กไทยเด็กลูกครึ่งที่อยากจะเรียนภาษาไทย เรียนดนตรีไทย หรือว่าทางวัดก็ใช้ทำกิจกรรม หรือว่าสอนแม่บ้านพูดภาษาไทยเอ่อภาษาเยอรมันนะคะ ฝรั่งพูดภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะ มีด้วยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณในโบสถ์นะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ มีดอกไม้สวยงามนะคะ เวลาหน้าร้อน นี่เป็นที่สถิตของรูปปั้น ของเสด็จพ่อรอห้าและอีกฝั่ง ขวาก็เป็นของพระแม่กวนอิมค่ะ ที่เราจะมาขอ บนบานนะคะ ขอที่สิ่งที่เราต้องการนะคะ หลวงพ่อเขาแนะนำให้ให้มัดมาที่นี่นะคะ ไปที่ เสด็จพ่อรอห้าค่ะ มัดก็ได้ไปขอแล้วค่ะ อันนี้ มองลึกลงไปก็จะเป็น ที่พักอาศัยของพระอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นห้องกิจกรรมต่างๆ เนี่ยค่ะ บริเวณหน้าวัดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ วันที่มัดไปก็อากาศครึ้มๆนะคะ ไม่มีแดดแต่ว่าไม่หนาวค่ะ มองแล้วก็สวยมากเลยค่ะ วัด แล้วก็ภูมิใจนะคะ ในความเป็นไทยของเราค่ะ วัดนี้ก็ สมเด็จย่าได้ร่วมสร้างด้วยนะคะ ร่วมก่อตั้งด้วยตอนที่เริ่มต้นสร้างวัดอะค่ะ สมเด็จย่าและสมเด็จพระพี่นางนะคะ นี่ดอกไม้หน้าวัดก็มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยค่ะ ต้นไม้ดอกไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะ มีพี่ๆสองคนก็เป็นคนไทยที่ศรัทธาในพุทธศาสนาเขาก็มาช่วย ดูแลดอกไม้แล้วก็สวน ให้ วัด
แม่เป็นคนกำแพงเพชรใกล้ใกล้ใกล้ๆ
ฟรีๆอะค่ะเนี่ยค่ะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้กล้าถ่ายพี่เขานะคะ
เนี่ย สมัยพ่อนู่นปู่กับย่า
ก็น่ารักมากเลยก็ได้พูดคุยกันค่ะ ว่าเป็นคน อยู่ใกล้ๆ น่าจะอยู่จังหวัดอะไรอะ สิงห์บุรีนะคะ พี่สองคนนี้เป็นพี่น้องกันค่ะ อยู่สวิตมานานแล้วค่ะ น่ารักมากค่ะ
ฝ้าย เหมือนเราเนี่ยน่ะย้ายไปเรื่อย
ก็เป็นที่น่าภูมิใจนะคะว่า
อืมได้มาอยู่ถึงนี่
วัดเราก็ อือหือมีวัดไทยสวยๆอยู่ ในประเทศสวิตด้วยนะคะ เวลาที่คนไทยอยู่ที่นี่ อยากต้องการทำกิจกรรมทางศาสนานะคะ
ไม่ได้เน้น ใช่ค่ะเห็นแบบ
ก็สามารถโทรไป
เพราะว่า ไม่ได้เก็บเสียงด้วยค่ะ
บอก หลวงพ่อหรือว่าอาจจะมีหลวงพี่ที่รับโทรศัพท์
ไม่มันจะมีเสียงภาคเราภาคต่างหากไง
หรือว่าเป็นพี่ๆที่เขา
อ๋อเป็นพี่น้องกันเหรอคะ
อยู่ที่วัดนะคะเขาก็จะรับนะคะเราก็บอกเขาได้ค่ะว่าเราต้องการจะไปทำบุญวันเกิดจะไปทำบุญ หรือว่าอยากจะไปถวาย เพลให้หลวงพ่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถโทรไปถามก่อนได้ค่ะ สวยนะคะ ก็สำหรับคนไทยนะคะที่อยู่ ต่างประเทศนะคะ อยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ ถ้าใครต้องการทำ กิจกรรมทางศาสนา ทางวัดเขาก็จัดกิจกรรมตลอดนะคะ ที่มัดได้ยินมาก็คือมีทุกกิจกรรมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันลอยกระทง วันสงกรานต์ วันเข้าพรรษาออกพรรษาที่วัดก็มีกิจกรรม เหมือนวัดไทยที่เมืองไทยเลยค่ะ สามารถโทรไปนัดกับหลวงพ่อที่วัดได้นะคะ ว่าเราจะไปทำกิจกรรมวันไหนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ